สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับน้องกาฟิวเซ่ไทยนะครับวันนี้น้องกาฟิวก็จะพารถเข้าไม่มาชมนะครับเป็น Isuzu D-Max ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตัวนี้ราคาเพียง สามแสนเจ็ด สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับจองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทช่วยผ่อนห้าเดือนหรือส่วนลด ห้าพัน บาทนะครับถ้าน้ำมันเครื่องให้ฟรีสามครั้ง สามหมื่น กิโลดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้า นะครับประวัติดีฟรีดาวน์ขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วันนะครับเคยติดตามให้รถตู้ทึบผ่อนสบายๆนะครับก็ติดต่อสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า ได้นะครับหรือว่า ไอ ดี เค เอ underscore เอฟ ไอ ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับเคยตีห้าอยู่เอาไปวิ่งเฟสวิ่งเคอรี่ วิ่งขนส่งนะครับหรือว่าส่งพัสดุต่างๆนะครับก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับรถของเราก็จะเป็นรถ ตู้ไม้จดทะเบียนลงเล่ไม่พร้อมนะครับความสูงสองเมตรสิบนะครับก็เป็นตู้ไม้ทุกคันเลยเนาะเดี๋ยวเราพามาชมตัวนี้กันน้อยนะครับตัวนี้ไม่เพียงแปดหมื่นนะครับถือว่าน้อยมากเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับรถร้านเรานะครับก็รับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับไม่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราพามาชมชมหน้าหน่อยตัวนี้เป็นสีขาวชมหน้า พลิกโลโก้เนาะตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวอีซูซุก็จะเป็นโครเมียมนะครับนี่ สวยมากนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับอ่ะในส่วนของดวงไฟนะครับ ก็เป็นไฟ ดวงโตๆแบบนี้เลยนะครับก็ไม่มีกราบเรื่องเลยเนาะสำหรับตัวนี้นะครับนี่ สวยมากนะครับอยากได้ก็เอาไปวิ่งเงินวิ่งงานวิ่งตามเงินตามงานเนาะอ่าในส่วนของล้อแม็ก เราก็ใส่ล้อแม็กคูหน้าให้นะครับเป็นล้อแม็กเวลเนาะ ระบายความร้อนได้ดีมากนะครับล้อแม็กเวลก็เป็นล้อไม้นะยางส่วนยางก็จะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับนี่เป็นยางไม่แกะกลองให้นะครับทั้งสี่เส้นเลยนี่ อ่ะ ในส่วนของด้านข้างนะครับก็จะมีในส่วนของไฟตับทิมนะครับนี่ ตัวนี้ ก็เป็นสีดำเนาะตัวกระจก อ่า รอบๆคันนะครับก็อาจจะมีรอยสะเก็ดอินหรือว่ารอยข่วนเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ อ่ะ มาในส่วนของ ล้อหลังกัน ล้อหลังก็จะเป็นยางแม็กเชลินใช่ไหมครับอ่ายางแม็กเชลินบรรทุกได้สามถึงห้าตันนะครับเป็นล้อกระทะบรรทุกจะเป็นยางไม้ เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะครับนี่ตัวนี้นะครับสวยมากเคยดีสนใจนะครับเป็นโคบสิบห้านะครับตัวนี้อ่าก็บรรทุกสองถึงสามตันได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของด้านล่าง เราก็มีไฟไฟดวงโตๆไฟท้ายเนาะสวยมากไฟท้ายก็ไม่เลื่องไม่มองเลยนะครับสำหรับไฟท้าย อ่าหรือว่าเม็ดอาร์คนะครับ อ่าจุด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 เม็ดอาร์คเนาะจากโรงงานนี่ ก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่าที่สำคัญนะครับเราก็ใส่ เหล็กคำลบปลายให้ด้วย <laughs> เหล็กคำลบปลาย
แต่กลางเดี๋ยวจะตายนะ
<laughs> เหล็กเหล็กคำลบปลายเออนี่ นี่วัยรุ่น ไม่ควรพลาดเดี๋ยวเราพาไปชมตู้หน่อยนู่นข้างบนก็ติดไฟให้ด้วยเนาะไฟตายไฟถ้อยเนาะก็เห็นตั้งแต่หน้าปลาโซยอะครับ เดี๋ยวเราแกะเปิดตู้ให้เลย อ่า ภายในตู้ไม่มากนะครับกลิ่น นะครับกลิ่นเซฟมุกเลยนะครับกลิ่นไม่ก็จะเป็นไม้กระดานอัดนะครับนี่ สวยมากตู้นะครับความสูงสองเมตรสิบนะครับ ก็บรรทุกได้ สองถึงสามตัน ก็สบายสบายเลยนะครับตู้ไม่รับรับเปิดรับประโรงรับรองนะครับเออ <coughs> จดทะเบียนลงเล่มแม่โปรมนะครับออกไปกับวิ่งงานได้เลยนะครับอ่า อ่ะเดี๋ยวเราพาไปชม ภายในตัวนี้กันดีว่า นี่ อ่ะ ก่อนที่จะชมภายในนะครับเดี๋ยวเราพาดูแมทอาร์คนิดนึง เคยดีห้ารถมือสองอยู่นะครับก็ดูแมทอาร์คได้นะครับว่า เปลี่ยนแปลงไปไหมนะครับนี่ก็แมทอาร์คเดิมๆจะเชื่อมจากโรงงานนะครับก็เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับอ่า ในส่วนของภายในนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเบาะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเบาะนั่งนะครับซี่โท จะเป็นเบาะนั่งซี่โทนะครับเป็นเกียร์หกสปีดแล้ว นี่ เอเอ้ยยังเย็นเชียบนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู อ่ะ อ่า ตัวนี้นะครับก็ตัวพวงมาเลยก็จะเป็นนั่งนะครับหุ้มนั่ง ใช่ไหมนั่งอ่าส่วนเล็กใหม่นี่อยู่เพียงแปดหมื่นกว่าตอนนั้นนะครับถือว่าน้อยมากนะครับนี่ไฟชมหน้าก็สวยมากนะครับตัวนี้ อ่า ไฟเลี้ยวไฟเรื่อยปัดน้ำฝนเรื่อยได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ ตัวนี้ ช่องเอนะครับเย็นเชียบตรงนี้ก็จะเป็น อ่ะใส่น้ำเนาะสามารถใส่แก้วน้ำได้นะครับ เดี๋ยวเราดูรอบๆคันหน่อยอ่า วิทยุนะครับก็สวยมากนะครับนี่ตัวนี้นะครับเอเอ้ยเย็นเชียบเก็บสัมภาระเก็บของนะครับก็ได้เยอะมากมายนะครับอ่ะ หรือว่าฝ้านะครับอ่ะ ฝ้านะครับก็ไม่มีรอยเจิมนะครับไฟติดปกตินะครับ ฝ้าขาวจ้วงนะครับไม่มีรอยเจิมใดๆตัวนี้นะครับเราก็แปลง กระจกไฟฟ้าให้นะครับนี่ นี่เราแปลงกระจกไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ นี่หรือว่า ขาดเบลนะครับ ขาดเบลนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาจุ่มในส่วนของห้องเครื่องกันดีว่า อ่ะ เอ้ย เนี่ยเราไปจุ่มในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าครับ อ่าในส่วนของห้องเครื่องนะครับ รถรับประกันนะครับว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับไม่เทร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับสามารถตรวจเช็คหรือว่าพาผู้เชี่ยวชาญมาชมได้นะครับอ่าสำหรับห้องเครื่องตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะครับก็เดิมๆจากโรงงานนะครับดูในส่วนของฝากรอบเครื่องนี่มาในส่วนของฝากรอบเครื่องนะครับก็ยังไม่มากนะครับส่วน หรือว่าจุดเต็มซี่นะครับจากโรงงานนะครับนี่ สามารถดูได้นะครับว่าไม่มีรอย ชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำแน่นอนนะครับไม่มีรอยโทษนะครับ นี่จุดเต็มที่จากโรงงานนะครับหรือว่าแผ่นเพจนะครับนี่ แผ่นเพจยังมีนะครับมอเวตก็ยังไม่มาร์กนะครับอ่าเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเราดูในส่วนของตรงนี้หน่อย กันชนหน้านะครับน็อตไม่มีรอยขั้นนะครับเม็ดองเม็ดอ้างนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยพี่แหม่มนี่ น็อตนะครับไม่มีรอยขั้นนะครับ เดิมๆจากโรงงานเนาะส่วนฝ้าแผ่นกันความร้อนนะครับวิ่งไกลๆร้อนแรงนะครับก็ได้ถึงประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะยังไม่มาร์กนะครับนี่จุดเดิมๆเม็ดองเม็ดอ้างนะครับ ยางนะครับผมอย่างดีสภาพดีเยี่ยมนะครับอ่า อ่ะเดี๋ยว ก่อนที่จะไปนะครับเดี๋ยวแจ้งโปรอีกทีกันแล้ว โปรโมชั่นเดือนนี้นะครับ จองเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับช่วยผ่อนห้าเดือนหรือส่วนลด ห้าพัน บาทถ้าน้ำมันเครื่องให้ฟรีสามครั้ง สามหมื่น กิโลนะครับตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน บาทเท่านั้นนะครับประวัติดีก็ฟรีดาวไปเลยครับฟรีอีกเก้าสิบวันดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะครับเคยที่อยากได้ตอนเดียวตู้ทึบนะครับเอาไปวิ่งงานวิ่งเงินวิ่งก้นเงินก้นทองก้นเงินก้นทองเออหรือว่าอยากได้รุ่นไหนอยากได้ดีแม็กอยากได้รีโวอยากได้ปีสูงก็ติดต่อสอบถามได้นะครับเดี๋ยวแจ้งเบอร์ผมอีกทีนะครับเบอร์ศูนย์หกห้าเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์หกแปดเก้า ศูนย์หกห้าเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์หกแปดเก้านะครับเคยที่อยากได้รถตู้ทึบนะครับผมก็ติดต่อได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสเตอร์ช่วยนะครับสวัสดีครับ